กล้องเดินแล้ว
เอากินอย่างนี้อยู่ 20 ปี
ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกเรือพิเชษ
จนผิว
วันนี้วันที่ 17 กุมภาหลังหวยออก1วัน นะครับ ก็ โขงถูกหวยไม่ใช่เหรอ ครับเมื่อวานเนี่ยโขงถูกหวยนิดหน่อย
เรียบร้อย
ก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงตื่นเต้นมากก็เลยโทรตามพวกพี่ๆมาฉลอง
มากิน มากินเต๋าเต้ย
นะครับ มากินเต่าเต้ยปรากฏว่า ปลาก็ยังไม่ได้ตกมา ยังอยู่ในทะเลนะครับ ก็เอาไปทางการแล้วกันว่า วันนี้โขงเนี่ยเขากินบ๊วย แต่อย่าคุยนะอย่าคุยว่ากินบ๊วยนะเขากินบ๊วยนะครับ
เดี๋ยวงานเข้า
กินบ๊วยมาเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวงานเข้า
กี่แสนกี่แสน
200,000ได้ไหม
200,000หุ้นกัน8คนใช่ไหม
ครับได้
กี่คน8คน
ได้คน
หุ้นกัน8คน ไม่กล้าบอกว่าหุ้นคนเดียว แต่จริงๆแล้วลูกน้องจะในกรมกัน
เจ้าหนี้เยอะ
นะ
เจ้าหนี้เยอะ
เจ้าหนี้เยอะครับก็เลยมาฉลองกัน ที่ร้านสมบูรณ์โภชนา ตรงจุฬาซอย8นะครับ น้องโขงก็มีน้ำใจวันถ้วยก็เลี้ยงพี่นันไปรอบนึงแล้ววันนี้ก็มาเลี้ยงอีก อย่างนี้พี่ๆก็อดไม่ได้จะต้องภาวนา แม่สายรอบนี้ก็ขอให้ได้ถ้วย พระราชทานป่ะ
ไม่พระราชทานครับแต่ว่า
พระราชทานป่ะ
ได้ตังค์
โอ้จะไม่เอาตังค์อย่างเดียวเลยนะ
เอาตังค์อย่างเดียว
ไม่ได้หวังถ้วยเลยโขงเลย แล้วเจ้านี้มายืนรอหน้าบ้านเนี่ยตอนนี้ กินบ๊วยรอบเนี่ย
ครับ
200,000 กว่านะครับกินบ๊วยรอบ200,000 กว่า
เมียไม่รู้นะ
เมียไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ไลน์เมียมาเลยเดี๋ยวโทรไปบอก
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกเขาบอกเดี๋ยวมารอ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องโขงก่อนนะครับวันนี้พาพี่ๆมาเลี้ยง ข้าวกันนะครับส่วนมีใครมาบ้างตอนนี้เดี๋ยวนกคุณเสียก็จะ ให้สมาชิกได้ชมว่า มีใครมาบ้างและการเลี้ยงวันนี้ไม่ใช่ว่ามาเลี้ยงเนื่องใน งานกินบ๊วยรอบของโขงอย่างเดียวครับเรามาปิดแมตช์การแข่งขันนะครับแมตช์การแข่งขันสายเหนือซึ่งสายเหนือเราจบไปเราก็มี เพื่อนๆที่มีหัวใจรักนกพิราบเนี่ยนะครับมาสังสรรค์มาคุยกันพูดคุยกันตามภาษา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวนกพิราบแข่ง ก็เดี๋ยวจะมีแต่ละคนว่า ใครประสบความสำเร็จมาบ้างแล้วก็ใครยับยุยี่มาบ้างเดี๋ยวนี้มันมีหลายคนนะครับมีทั้งคนประสบความสำเร็จแล้วก็คนที่เหมือนเขียดถูกรถทับแบนไปหมดหลายคนเลยนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ อ้าวเริ่มต้นก่อนก็มาที่ คนนี้นะครับ ทั้งรูปหล่อทั้งรวย แถมเก่งอีกด้วยแล้วก็มีวาสนาอีกด้วย คือน้องเกตเนี่ยเขาก็ อาชีพตำรวจนี่เป็นอะไรไซไลน์ป่ะคงไม่ใช่อย่างนั้นนะ ครับก็ คนมีกระตังพูดง่ายๆสรุปให้คนมีกระตังตอนนี้สบายแล้วครับก็ นอกจากนกจะเก่งแล้วยังมีวาสนาด้วยนะครับได้ถ้วยเอดพีเจียนสมาคม CP สายเหนือ 2020 นะครับเป็นถ้วยใหญ่ของสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งไม่ใช่ง่ายๆเลยถ้วยนี้ใครๆก็ ปรารถนาแต่มันมีใบเดียวนะครับ เราแข่งทั้งสายมี ถ้วยทั้งหมด36ใบแต่ถ้วยเอดพีเจียนมีแค่ใบเดียวนะครับ ไม่ได้ง่ายๆนะครับนกตัวนี้ แข่ง11จุดติดทั้ง11ครั้ง ถ้าแข่งครั้ง12นี่อาจจะยังไม่มาก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เก็บเรียบร้อยจุด12เก็บ
แต่เขาเก็บเลยนะครับ
ชนะขาดตั้งแต่จุด11
พี่นันภาวนาน่าจะมีคู่แข่งจี้ตูดมาหน่อยจะได้แข่งจุดที่12ปรากฏว่านกตัวนี้ชนะขาด
อย่าเลย
ไม่มีคู่แข่งต่อให้คนอื่นแข่งให้ติดอันดับที่1ก็ยังแพ้นกของเกตนะครับ
ครับ
ครับท่านต่อไปนี่คือ เขาเรียกกันว่าโกเหน่งโกเหน่งคนนี้ เขาเรียกอะไรเนี่ย แมวเก้าชีวิตนะ ไปอยู่สมาคมไหนสมาคมนั้นก็ฮือฮานะครับ เป็นคนที่ ความคิดสร้างสรรค์ คิดเร็วทำเร็วแล้วก็เวลาเรื่องนกนี่เขาทำอะไรเขาทำจริงทำจังนะครับ ทำจริงทำจังพอที่ไหนตั้งลำได้แล้วเขาก็จะไป พัฒนาสมาคมอื่นเรื่อยๆนะครับหนึ่งเนี่ย แต่ตอนนี้ล้างมือในอ่างทองคำแล้วนะครับก็ คงจะ ไปเอาดีเรื่องไก่ชนนะครับเจ้าของฟาร์มลุ่งโรจน์
เรืองโรจน์
เรืองโรจน์นะครับ สมาชิกท่านใดสนใจเรื่องไก่ชนที่ตอนนี้ไปเปิดฟาร์มอยู่ที่หนองจอกนะครับ
ชื่อยืนหนึ่งฟาร์ม
ชื่ออะไรนะ
ยืนหนึ่ง
ยื
ยืนหนึ่งฟาร์ม
น standing เนี่ยนะ
ยืนหนึ่ง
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 ฟาร์ม ฟาร์ม
ทำไมถึงใช้ชื่อนี้อ่ะ
ยืนหนึ่งก็เป็นที่หนึ่งไงยืนอยู่ตลอด
แล้วตอน
อ๋อหนึ่งตลอด
ไม่แล้วตอนนี้รายการทีวีอันนี้ดังด้วย
เหรอ
ยืนหนึ่งเนี่ย
เอาหนึ่งถ้าเผื่อมีอะไรจะพูดผ่านจอไหมเผื่อสมาชิกนกพิราบเขาอยากได้ไก่ชนหรือว่าจะซื้อไก่ชนเขาสนใจแนะนำยังไง
ก็อนาคตก็กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้คนเร็วนี้ฮะ
อ๋อไก่ชน
เป็นฟาร์มที่คิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็เป็นแม่พันธุ์และพ่อพันธุ์ที่ดีที่สุดในประเทศไทย ก็คงจะเหมือนกับเช่นนกพิราบอะต้องหานกที่มีคุณภาพหรือไก่ที่คุณภาพเข้ามาที่ฟาร์มเรา
ครับ ครับ
ก็สมาชิกท่านใดที่เผื่อนกก็มาวงการไก่ได้นะเรา เปิดตลอดเวลาต้อนรับสมาชิกนก
คือพูดง่ายๆเลี้ยงไก่ชนนี่เป็นเจ้าของฟาร์มโอกาสรวยมีเยอะแต่ถ้ามาเลี้ยงนกพิราบแข่งนี่เสมอตัวเขาเก่งแล้วใช่ไหม แต่นกพิราบนี่มันต้องอยู่ด้วยใจรักจริงๆนะครับ ต่อไปนี่คือเฮียสุริยันนี่ เห็นหน้าเด็กๆอย่างนี้แกก็เป็นพี่ใหญ่ในโต๊ะนี้นะครับ ก็รู้จักกันนกคุณเสียมานานนะครับนักเลี้ยงย่านฝั่งธน ก็ จบเภสัชกรมหิดลนะครับ ครับลูกเต้าเป็นหมอสบายไปแล้วตอนนี้ก็ อะไรอ่ะ เข้ามาสู่ในแดนสนธยาวงการนกพิราบแข่งนะครับ มาเจอนกคุณเสียก็บอกว่าโอ้ไม่ได้เจอกัน30 ปีแล้วมั้งเนี่ย ก็ไม่ได้เลี้ยงนกผมเป็นคนไม่ชอบเล่นอะไรมากมายหรอกแต่ปรากฏว่าจุดสุดท้าย ลากยาว สามตัวรอบสามตัวรอบ ไม่เล่นไม่เอาไม่เล่นนะครับนี่คือ แม่บ้านของน้องบุญธรรมนะครับ น้องบุญธรรมนะครับ คนเมืองเพชรนะครับ นี่ ส่วนขวานี่คือนักฟุตบอลแล้วก็เป็นศิษย์รุ่นน้องของน้องพงชัย พระจอมเกล้าไทยเยอรมันนะครับ จบไฟฟ้าเหมือนกันวิศวกรไฟฟ้าเป็นนักบอล นะครับตอนนี้ เขาเลี้ยงนกพิราบขาวนะครับเจ้าของบริษัทปลากระป๋องประกาศกระป๋องว่ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ เลี้ยงนกพิราบขาวทั้งกรงนะครับ ใครอยากได้นกพิราบขาวไปปล่อยงานปล่อยอะไรมาเลยมาแจ้งมาในกลุ่มที่ได้เลย ครับส่วนนี้ก็ อดีตเจ้าของร้านทองปากซอยอ่อนนุชนะครับ เสีย วิชัย นะครับเสียร้านทองสมัยนกคุณเสียอยู่สน.พระโขนงปีประมาณ2930เนี่ยก็สนิทสนมกันนะครับ ก็ไปนั่งคุยที่หน่วยรอยิมก็มีเนี่ยเมื่อก่อนยังหนุ่มเนี่ยโอ้โหผมดกปกดำ นะครับ ตอนนี้ไปฝากใครไปหมดก็ไม่รู้เนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ
โดนทิ้ง
เมื่อก่อนมีเป็นแสนเดี๋ยวนี้กลายเป็นเท่าไหร่ละ
เป็นล้าน
เป็นล้านพูดเองนะผมไม่ได้ว่า ครับ นี่ก็น้องพงชัยนะครับก็วิศวกรไฟฟ้าสถาบันพระจอมเกล้า ไทยเยอรมันเหมือนกันนะครับตอนนี้เลี้ยงนกคุณเสียมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2512 11 12 กันนะ พี่นันเข้าอุเทนปีหนึ่งพงชัยก็ไปเข้าพระจอมเกล้าไทยเยอรมัน ปีหนึ่งแต่ห่างกันคนละปีนะครับ เป็นรุ่นน้องปีหนึ่ง ครับคนสุดท้ายนี่ก็คือ โอ้โหเช็ดปากเนี่ย โอ้โหกินหมูเหรอขอ
ดาราไทย
โอ้ย
เอาเลิกเอาชัย
กินแล้วเยาะเย้ยอ่ะกินแล้วเช็ดปากนี่หาพวกเราเป็นหมู แล้วสายใต้ปีนี้เป็นไง
เก่งมาก ล่วงล่วงล่วง
ล่วงยังไงอ่ะเล่าให้ฟังดิ
ก็มันเจอวิกฤตนิดหน่อยคือการเลี้ยงนกเนี่ย
อ่า อ่าว่ามา
คือถ้าปีไหนมันไม่เจอโรคไม่เจออะไรมันก็เราก็มั่นใจนะแต่บางสายปีไหนถ้า มันเจอเนี่ย พอปีนั้นก็เหนื่อยแต่เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เฮีย500ห่วงล่วงไป150
ตอนนี้ใช่ไหม
ผมพูดไม่อาย
คือที่โขงเขาเป็นคนอย่างนี้เป็นที่
ไม่ได้
ชื่นชม
ผมให้ลูกค้าซ่อมหมดเลย150ห่วง
อ่า
แล้วลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วส่วนไอ้พวก350ที่อยู่ในกรงมันก็เริ่มอยู่ คือไม่มีตายแล้วตอนนี้ รอลูกค้าซ่อมมาแล้ว
มันตายจะหมดแล้วใช่ไหม
มันร่วงไปหมดแล้วแล้วตอนนี้พอมีลูกยาวัคซีนอะไรดีๆผมหาซื้อหมดแต่ผลสุดท้ายมันเอาไม่อยู่ เขาบอกมันเป็นอะไร circo ใช่ไหมไอ้ที่ว่าโรคเนี้ยพอมันเข้าปุ๊บมันจะมาทำลายภูมิคุ้มกันของตัวนกซึ่งเราทำพาราไดฟอยด์ทำอะไรไปทุกอย่างทำมันก็ไม่อยู่
ใช่มันคนละโลกเยอะเยอะ
ก็คนละโรค ซึ่งตอนนี้วัคซีนเมืองนอกเขาบอกว่ายังไม่มี
เซอร์โคเนี่ย
โรคนี้มันร้าย
ไวรัสไวรัส
มันเป็นไวรัสมันสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ทุกตัว
อืม
ปีแล้วผมเลี้ยง400กว่าตัวไม่มีตาย รอดหมดเพราะโหไกลๆบินได้แต่ปีเนี้ยพอมันอมโรคปุ๊บเนี่ย ถามผมว่า50 50ผมก็ยังไม่มั่นใจอะนะแต่ว่าเสือถึงมันจะแก่มันก็มีลาย
กี่โม
อาจจะตีดนิดหน่อย โอเค
โขงคำสิงมาเนี่ยครับก็เขาเป็นแมวเก้าชีวิตเหมือนกันนะโขงเนี่ย ปีไหนที่ว่าแย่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 แต่สองจุด
นี่ไง
สุดท้ายเนี่ย
สองจุดสุดท้ายไงนี่ไง
โอ้โหแจ้งเกิดทุกที นะครับ
เหมือนกินห่วงเลย
ก็อันนี้เป็นข้อดีของโขงนะครับคือเขาเป็นคนไม่โกหกนะครับ
จะลอง
ที่ผมชอบแล้วก็คบกับน้องคนนี้เพราะว่า
ไม่ต้องโกหกบอกทำไม
นกตายนกป่วยอะไรเนี่ยเขาไม่เคยโกหกนะครับแต่ถ้าเป็นกรงบางกรงนะครับที่ผมจะไม่พูดถึงว่ากรงใครเนี่ย เวลานกเป็นโรคตายเนี่ย ถ้าเป็นกรงใหญ่ๆเนี่ยเขาจะปิดเขาจะปกปิดเพราะอะไรไหมเขากลัวเสียชื่อปีหน้าเขารับนกแล้วไม่มีใครกล้าเอานกส่งเข้ามา
ปีหน้าลดแล้วไม่เอาแล้วเข็ด
เขาจะปกปิดว่านกเป็นโรคตาย
ลูกจ้างสองคนนะพี่เน่งผมลดลูกจ้างแล้วก็ลดจำนวนนกลดแล้วไม่เอาแล้วเข็ด
ครับ เสร็จแล้วเขาก็จะไปจำหน่ายนกตอนซ้อมอ้างว่า นกซ้อม นกบินผิดล่องหลงไปนู่นหลงไปนี่หายกฝูงนั่นแหละพวกนั้นนั่นแหละพวกไม่จริงใจนะครับอันตราย
กินไม่ได้นอนไม่
นะครับ แต่โขงนี่เขามีอะไรนก500ตัวเนี่ยตายไป450ตัวเขายังไม่โกหกตาย
ตายไป 150ครับ
อ๋อ150เหรอ พี่นางนึกว่า 450
แต่ซ่อมมาแล้วลูกค้า เริ่มซ่อมแล้วเริ่มส่งมาแล้วแต่เรายังไม่เอาขึ้นข้างบนก็ทำวัคซีนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อวัคซีนอีก
อ่า ครับนกตายถ้า
แล้วก็ ทำวัคซีนแล้วก็
มีเวลาทัน
ให้มันแข็งแล้วก็ขึ้นไปทีหลัง
มีเวลาซ่อมทัน
ขึ้นเครื่อง 2เครื่อง 3ก็อยู่ไม่ทนได้
ตอนนี้มีนกซ่อมใช่ไหมมีซ่อมอยู่ใช่ไหม
ก็150ผมซ่อมหมดผมไม่มีแฝงผมซ่อมหมดแต่นับจากเดือนนี้จะไม่ซ่อมแล้วเพราะไม่ทัน
ก็ สมาชิกก็ไม่ต้องห่วงนะครับนกเขาเอาไปซ่อมนะครับเอาห่วงไปใส่นกใหม่แล้ว จะให้เจ้าของนกหรือว่า
เจ้าของนกเจ้าของ
เจ้าของนกเอาไปซ่อมได้นะครับ
แจ้ง ก็อาจจะว่ารับหลัง
อ่า ก็ยังดีนะ
ได้ไม่ได้
ก็ยังมีโอกาสนะ เอาไปซ่อมเนี่ยมันก็ไม่อ่อนนะไหน ไม่อ่อนนะ
เราซ้อมเองเราประคองผมมั่นใจผมประคอง
ไม่อ่อน
ดีกว่าไม่มีนก
ได้
ใช่
เดียวไม่มีห่วง
ดีกว่าดูแขวนห่วงมันไม่ได้แบ่งอยู่แล้ว ถ้ามีนกอ่อนหรือยังไงมันก็ยังมีสิทธิ์ได้สู้กับเขานะครับ ก็ สุดท้ายที่ก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะครับน้องโขงที่อุตส่าห์พาพี่ๆมาเลี้ยงนะครับ หน้าเนี้ย4 ล้านที่ใช้แป๊บเดียวไม่ถึงปีหมดแล้วไม่เหรอ
ของลูกค้าไม่ใช่ของผม
ของลูกค้าเหรอ
ของลูกค้า
4 ล้านนี่ ตัวเองก็ได้ตั้งล้านกว่าเขาแล้วใช่ไหม1.2 ล้าน 4 3 12
หมดแล้วครับโดนยึดหมด
เหรอเมียยึดหมด
ครับ
เอาอย่างนี้ได้ฝากเมียดีกว่า
เสียก็มายืมไง เสียก็มายืมตอนนี้
ได้ฝากเมียเสียฝากเพื่อนดีกว่าอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยของเนี่ย ครับ โอเคนะครับก็ปีหน้านี่โขงนี่อินเตอร์สายเหนือไม่มีใช่ไหมยืนยัน
ไม่มีไม่มีไม่มีครับยืนยัน 100%
ไม่มีทีแรกโครงการว่าจะมีตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ความจริงแล้ว คือถ้าพอนกเรามีปัญหาปุ๊บเนี่ย
อืม
สิ่งที่เราคิดเนี่ยถ้าเราทำสายเหนือเราทำจับมือหลายๆทางเนี่ย ถ้ามันเสียลูกค้ามันก็ว่าเรา
อืม
คืออันเนี้ย เราทำสายเดียวแล้วถ้ามันไม่ดีจริงเราทำเต็มที่กับมุ่งกับที่ที่เดียวแล้วถ้ามันไม่ดีเนี่ยกระแสเราความกดดันเราก็น้อยหน่อยก็น่าจะเอาตัวรอดได้ แต่ตอนเนี้ยเริ่ม